You want it? ชอบนะเขาชอบแตงกวา You want it? Tell me. Tell me. You want it? I can't hear you. Tell me. You want it? Oh, okay. Sit. Sit nice. Sit nice. Give me your hand. Give me your hand. นิกกี้หายป่วยแล้วนะ เพราะว่าพาไปหาหมอหมดไป เกือบ120เหรียญนะคะ ประมาณ 3,600 นี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ หาหมอได้ยามานะคะ เนี่ยถ้าไม่หมดตังก็ไม่หายนะคะ เขาไอมากนะคะ ก็เลยพาไปหาหมอได้ยามากิน เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากนะคะ ไม่ไอ You want now? <laughs> ชอบแตงกวาชอบมาก
อร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะคะอร่อยอร่อยเลยทีเดียวค่ะแตงกวานะคะ โอ้ยอย่างอร่อยอร่อยเห็นไหม
แตงลูกใหญ่ๆค่ะแตง ลูกใหญ่ๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาวด้วยพี่น้องจ๋า ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ลูกนี้ <laughs> มีลูกนี้คือเก็บปล่อยไว้ให้เขาโตเกินนะคะนี่ก็คงจะเริ่มแก่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะยัง ทานได้นะคะ ก็เก็บไปฝาก เพื่อนที่ทำงานฝากบอสนะคะ เราทานคนเดียวก็ทานไม่หมดนะคะ เยอะเก็บไป หลายลูกแล้วนะเมื่อวานก่อนเนี่ยเก็บไปยังไม่ได้ทานเลยค่ะนิกกี้ก็ชอบนะนิกกี้ก็ชอบแตงกวา งามงามพี่น้องจ๋า งามงามทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะนะยังมีอีกหลายลูกเลยค่ะ อันนี้ลูกเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เต็มที่นะ เขาเก็บแล้วค่ะ แม่ไว้แล้ว นี่ มีอีกยังมีอีกยังมีอีก นี่ <laughs> ยังมีอีกนะยังมีอีกนะเนี่ยได้หลายลูกแล้ว มะเขือเทศก็งามงามค่ะเพื่อนๆดกดกค่ะ ดกดกจริงๆตำถั่วตำแตงนะคะ <laughs> ยังเสียบเลยเหรอพี่น้องจ้าเนี่ยทาน สดๆก็อร่อยมากนะคะมะเขือเทศเนี่ยคือเขาจะ ออกรสชาติหวานๆนะคะเพื่อนๆก็จิ้มพริกเกลือเนาะเนี่ย หวานๆ ถั่วสีม่วงนะคะถั่วสีม่วงเริ่มได้เก็บแล้วค่ะนะคะก็ คือ เนี่ยฝักเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็จะไม่โตไปกว่านี้นะคะถ้า ทิ้งไว้นานกว่านี้ก็จะแก่มากนะคะก็ต้องเก็บค่ะ เป็นถั่ว ของฝรั่งนะคะ <laughs> ก็เป็นถั่วพุ่มเนาะ ปลูกถั่วฝักยาวแล้วมันไม่ค่อยจะเกิดดีสักเท่าไหร่นะคะก็เลยปลูกถั่วแบบเนี้ยนะคะก็ได้เก็บทานง่ายเร็วนะคะเร็วดีกว่ากันค่ะนะคะ ไอ้ถั่วฝักยาวนะปลูกไว้หลายหลุมนะแต่เขาไม่เกิดมีเกิดให้แค่หลุมเดียวนะคะเกดก็เอาไอ้ไม้ไปปักไว้ก็รอดูว่าเขาจะเติบโตจะเป็นฝักให้ได้เก็บหรือเปล่านะคะ <laughs> ยังไม่ทราบนะรอดูค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือยาวที่ปลูกในกระถางนะคะก็เก็บไปทานหลายลูกแล้วนะคะก็เขาก็ไม่โตมากสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าน้ำเยอะเกินนะคะฝนตกตลอดนะคะก็กระถางก็เปียกแฉะตลอดเวลานะคะก็ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยสักเท่าไหร่นี่ก็ลูกเขาก็ใช้ได้นะคะไม่ใช่ว่าแบบว่างามอะไรมากมายแต่ก็ใช้ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมีลูกมีติ่งออกมาด้วยนะคะ คืออ่อนแล้วก็รสชาติอร่อยมากค่ะเกดชอบนะเอาไปผัดนะคะอันนี้ก็เป็นพริกที่อยู่ในกระถางนี่เก็บไปเยอะแล้วนะคะนี่ลูกก็ยังมีดกอยู่นะคะเก็บไปเยอะแล้วค่ะนะคะก็ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมะเขือม่วงนะคะเป็นมะเขือลูกใหญ่เป็นมะเขือ ลูกป้อมๆนะคะเนี่ยลักษณะนี้ ก็อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งก็ลูกใหญ่อยู่นะเอาไว้ให้เขาแก่ก่อนอันนี้ยังไม่แก่ยังไม่โตมากนะคะนี่ก็เป็นมะเขือยาวเช่นกันนะคะอันนี้เป็นผักปลังเด้อพี่น้องจ้าผักปลังค่ะผักปลังบ้านเรานะที่แรกคิดว่าจะไม่เกิดนะคะพอเอาไปก็เพาะทิ้งๆไปก็เกิดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม่ใช่โหระพาสิเป็นกระเพรานะคะกระเพราก็จะตัดค่ะให้เขาแตกพุ่มจะได้ใบใหญ่ๆสวยๆหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็น กระถินค่ะกระถินก็ได้เก็บไปเยอะแล้วนะคะเก็บไปทานหลายรอบแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นมะเขือค่ะมะเขือเปราะนะคะอันนี้สองต้นเนี่ยเป็นมะเขือเปราะนะคะ ต้นนั้นเก็บว่าจะนำลงใส่ดินนะคะเพราะว่าเหมือนกับต้นเขาไม่โตสักเท่าไหร่อยู่ในกระถางนะคะจะเป็นนำไปลงดิน เก็บสุกี้นี่ลูกใหญ่ๆนะคะอันนี้ลูกจัมโบ้ ลูกจัมโบ้เลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากค่ะ <laughs> ใหญ่ไหมใหญ่ขนาดไหนดูมีแมลงด้วย แมลงด้วยเห็นไหมใหญ่ไหม ใหญ่จริงไหมเนี่ยดูสิดูลูกเขายังอ่อนๆอยู่นะนี่ไม่ใช่ว่าแก่นะ นี่อีกลูกนึง ลูกนึง บางต้นก็จะตายแล้วน้ำเยอะเกินฝนตกดีซะเหลือเกินนะคะปีนี้ฝนตกชุกดีมากค่ะ จะตายน้ำแล้วค่ะนี่ก็ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ยังมีลูกสีเหลืองอีก นี่ใหญ่ไหมใหญ่ไหม เก็บพริกนะคะ เก็บพริกเบลนะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ ต้นเล็กๆนะแต่ว่าลูกใหญ่มากเกดก็จะ เก็บนะ เพราะว่าลูกเขาติดพื้นนะคะ ถ้าไม่เก็บออกนะเหมือนเขาจะเน่านะคะ เพราะว่าลูกติดพื้น อย่างเน่าไปแล้ว 2-3 ลูกนะคะ เกดก็เก็บทิ้งไปแล้ว ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่เท่าหน้าเท่าหัวคนเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่มาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะเนี่ย ใส่แค่ ฮอร์โมนไข่นะคะ ที่เกดทำเองนะ ก็ฮอร์โมนไข่ใช้ได้ผลดีมาก ใบแมงลักก็งามงามค่ะ อันนี้ไอ้ที่เกดเพาะเมล็ดนะคะ ไม่ใช่ไอ้ที่เกิดเอง ไอ้ที่เกิดเองก็มีทางฝั่งนู้นนะ หลายต้นเลยค่ะ ตัดเขาก็จะได้แตกใหม่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เคยตัดเลยค่ะ เพราะว่าเพาะเมล็ดแล้วก็คือหว่านลงมาเลยนะคะ ไม่ <laughs> ใช่ว่าเพาะเมล็ดหรอกหว่านลงมาเลยค่ะ เขาก็เกิดนะคะ แมงลักนี่เกิดง่าย แต่ว่า กระเพรานี่เกิดยากมากค่ะเพื่อนๆ เกิดหอมน้องจ๋าใส่แกงอ่อมใส่ ขนมจีนเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ สองลูกนี่คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่นะคะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมนี่ทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ แกงได้หม้อใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ถ้านำไปแกงอ่อมก็อร่อยนะคะนำไป ย่างไป ลวกจิ้มน้ำพริกไปทำอะไรก็ได้นะคะทำเป็นขนมปังก็ได้นะคะทำขนมปัง zucchini bread ก็ได้นะคะ แต่เกดก็ไม่เคยทำนะคะก็อยากจะลองอยู่เหมือนกันวอสแกทำอร่อยมากเลยนะคะทำ zucchini bread ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองเนาะอันนี้เป็นแตงนะคะ แตงลูกใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็เป็นถั่วนะคะ ก็ได้หลายอย่างอยู่นะคะ ก็ทานไม่หมดหรอกค่ะ ก็นำไปแจกจ่ายให้เพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะคะ นี่ก็ แตงนะคะ แตงนี่ก็จะเก็บไว้ให้นิกกี้เพราะว่านิกกี้ชอบแตงนะคะ แล้วก็พริกเบลนะคะ แล้วก็มะเขือเทศพริกโหระพากระเพราแล้วก็ใบแมงลักนะคะ จริงๆโหระพาเนี่ยเก็บตัดไปเยอะแล้วนะ ที่ในแปลงเนี่ยเก็บตัดไปตั้งเยอะแล้วก็นำไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไว้ใช้ทั้งปีนะคะ จนกว่าฤดูหนาวจนกว่าฤดูร้อนปีหน้าจนกว่าเราจะปลูกได้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ นิกกี้ไปรอที่ไหนแล้วไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย ปกติจะนอนอยู่ข้างๆตลอด